สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่หมู่บ้านสัมมากรชัยพฤกษ์2นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่จุกๆเลย 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ วิวหน้าสวนจ้า อยากจะบอกว่าถ้าเธอซื้อบ้านหลังนี้ไป เธอจะมีสวนแบบใหญ่ๆ จุกๆ อยู่หน้าบ้าน พร้อมบริการคนสวนฟรี เพราะว่าเขามาทำความสะอาดสวนให้ทุกวัน สวนของคุณก็จะสวยงามอยู่หน้าบ้าน <laughs> เข้ามาแล้วก็จะเจอในส่วนของโรงรถก่อนนะ หลังนี้พิเศษยังไง พิเศษที่ ทำตรงหลังคาโรงรถแล้วเนาะ คือแบบต่อเติมเรียบร้อย จอดรถในบ้านแบบรถก็จะแบบล่มๆ ฉ่ำๆ ไม่ร้อน <laughs> เข้ามาเดี๋ยวพาไปชมในบ้านกันนะคะ หลังเนี้ยติดพวกแบบมุ้งลวดอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วนะ คือเป็นบ้านมือสองที่แบบพร้อมอยู่สบายเราไม่ต้องไปติดมุ้งลวดแล้วเนาะ เรียกได้ว่าตรงนี้ก็จะแบบเป็นโถงกลางห้องนั่งเล่น ซึ่งหลังเนี้ยก็คือแถมแอร์ 4 เครื่อง บอกเลยว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย แอร์ก็ไม่ถูกนะจ๊ะ ตัวนี้ก็เป็นมิซูเนาะ มิสเตอร์สลิม ประหยัดไฟไปอีก ยังใหม่อยู่เลย คือบอกเลยว่า แถมแอร์อยู่สบาย ของห้องชั้นหนึ่งเนาะ ก็มีโซน มีห้องที่อยู่ตรงชั้นหนึ่งด้วย ซึ่งบอกเลยว่าเหมาะมากที่จะทำเป็นห้องนอน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ เผื่อแบบมาเลี้ยงน้องเนาะ คือผู้สูงอายุบางทีเขาแบบไม่อยากเดินขึ้นชั้น2ไง ห้องนี้ก็บอกเลยว่าเหมาะมาก คือเรียบร้อยอยู่สบาย หรือทำเป็นห้องทำงาน เป็นโฮมออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และดูก่อน เอ๊ะ ประตูโดราเอมอน <laughs> ไม่ใช่ค่ะ คือเขาดีไซน์มาแล้วว่าถ้าตรงนี้เรามาบิวเป็นชั้นรองเท้าเนาะ เป็นตู้เก็บรองเท้า คือแบบเลิศนะ หรือเป็นแบบเป็นที่เก็บของกระปุกกระปิกอะแต่ถ้าเป็นหมวยเหมือนน่าจะแบบทำเป็นชั้นรองเท้าอะเรียงเก๋ๆ อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของปกตินะ เป็นห้องเก็บของปกติ ก็คือมีโซนที่แบบเก็บได้2โซน และตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่ง ห้องน้ำชั้นหนึ่งก็สะดวกสบายกว้างขวาง พื้นเป็นพื้นไล่ระดับ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อย คืออยู่พร้อมอยู่อาศัย มีห้องน้ำที่แบบติดเครื่องทำน้ำอุ่นมาแล้ว ถัดมาก็จะเป็นแบบ ห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็คือแบบบิวเป็นเคาน์เตอร์ตัว L เรียบร้อย คือแบบพร้อมใช้งานจริงได้เลย คือแบบใช้งานแบบสบายสบาย คือถ้าเราทำกับข้าวทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็มีมุ้งลวดจีบแล้ว เราก็เปิดให้แบบอากาศถ่ายเทได้จ้า จะบอกว่าห้องครัวหลังนี้กว้าง กว้างเลยทีเดียว คือแบบเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถใส่เป็นแบบ ตู้เย็นหรือว่าแบบเป็นตู้ built-in แบบเป็น pantry นะที่แบบเป็นเคาน์เตอร์ไว้เตรียมอาหาร เป็นแบบตู้สำหรับเก็บขนมนมเนย <laughs> สายขนมน่าจะถูกใจ เราจะขึ้นไปชมชั้น 2 กันต่อนะคะ ในส่วนของชั้น 2 โอ้ chandelier ไหมอย่างนี้ คือสวยมากเลย อยากจะบอกว่าให้อารมณ์แบบ หรูหรา modern luxu มาหมดเลยแม่ <laughs> มาหมดเลย คือแถมไปเลยนะกับบ้านหลังนี้ คือแบบฮวงจุ้ยดีมากเลยนะ เป็นเกลียวแบบกลมกลืนแบบว่า infinity เรียกทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ มีหน้าต่างตรงโถงกลาง คือแบบว่ามีช่องแสงธรรมชาติเข้ามาทำให้บ้านดูโปร่งโล่งโอ่อ่า อยู่สบาย ในส่วนของชั้น 2 นะคะ ชั้น 2 เนี่ยจะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เราจะไปชม ห้องนอน master กันก่อนนะคะ คือห้องนอน master หลังนี้คือชอบมากอะ ใหญ่มาก น้องแบบ ยาวยาวขนานกับด้านข้างของบ้านเนาะ ถ้าแบบ ดูตรงนี้น้องอาจจะแบบว่า อ่ะ เป็นวิวสวน วิวสวนด้านหน้า และ คือแบบมีหน้าต่างข้างๆโดยรอบ กว้างยาวเลยค่ะ ขนานกับด้านข้างของตัวบ้าน ห้องนี้บอกเลยว่า อยู่สบายมาก ใส่เตียง 6 ฟุต ใส่ตู้เสื้อผ้า built-in นะ ใส่โต๊ะเครื่องแป้ง หรือเราจะบิวเป็นแบบ walk in closet เพิ่มดีไหม คือมันมีพื้นที่ที่แบบ ให้แบบใส่จินตนาการลงไปได้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำนะคะ ของห้องนอน master คือห้องน้ำของห้องนอน master ก็ กว้างขวางโอ่อ่า แถมเครื่องทำน้ำอุ่นนะจ๊ะ นี่เลยอยู่แบบอยู่สบายมาก คืออยู่ใน condition ที่ดีนะ ห้องนงห้องน้ำส่งสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอีก2ห้องกันนะ เราดูห้องนอนด้านหน้า ห้องนอนห้องที่2 ห้องนอนเล็กด้านหน้ากันก่อนดีไหม Sizing โอเคเลยนะ ใส่เตียง 5 ฟุต ใส่ตู้ก็คือแบบน้องไม่เล็กนะ น้องอยู่สบาย แล้วมีหน้าต่าง 2 ด้านซ้ายขวา คือถ้าเปิด 2 ด้านก็แบบมีแสงธรรมชาติ ลม flow อะไรอย่างเงี้ย ที่สำคัญคือติดแอร์มิตซูให้เรานะจ๊ะ คือหลังนี้แถมแอร์4เครื่อง บอกเลยว่าประหยัดไปอีก100,000นะ100,000เลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องที่ชั้น2นะคะ ห้องนอนเล็กห้องที่2ที่ชั้น2 ห้องนี้จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านเนาะ แต่ feel แบบห้องนี้จะกว้างกว่าห้องเมื่อกี้นิดนึง ด้วยความที่แบบว่าเหมือนจะยาวกว่าเนาะ แล้วก็มีหน้าต่าง2ฝั่งเช่นกัน อยู่สบาย ใส่เตียง 5 ฟุตนี่แบบกว้างเลยแหละ ใส่ตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย หรืออ่ะแถมแอร์เรียบร้อย มีแอร์แทบทุกห้องนะ แอร์แบบชาร์ปเนาะห้องนี้ ตึงตึงตึง แวะชม ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องนี้จะอยู่ตรงโถงกลางเลย โถงกลางสำหรับใช้ประโยชน์ร่วมกันของ2ห้องนอนเล็กเนาะ บอกเลยว่า กว้างขวางคือ standard ของเขาห้องน้ำสามห้องเนี่ย ทั้ง3ห้อง ทั้งห้องที่อยู่ในห้องนอน master ห้องที่อยู่ตรงโถงกลางและห้องที่อยู่ข้างล่างอะ่ะ บอกเลยว่ากว้างกว้างคือแบบ คือยาวเนาะ ยาวลึก มีพื้นที่ให้แบบเดินแบบสบายๆ แล้วก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้แล้วทุกห้อง คือพร้อมอยู่อาศัยจริง บอกเลยว่าอยู่สบาย ตรงนี้ก็จะมีแบบโซนให้แบบว่าอาจจะใส่แบบโซฟาเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจย่อมๆเนาะสำหรับใครที่สนใจหลังนี้นะคะ
หรือเป็น
หมู่บ้านสัมมากร 2 ชัยพฤกษ์เนื้อที่ 58.2 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 169 ตารางเมตร รีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ หลังนี้ราคาเพียง 6,500,000 บาท 6,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ก็ติดต่อหมวยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ